ชาวไต้หวันถูกหลอกไปขายที่กัมพูชาเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ ร่างกายเต็มไปด้วยรอยแผลที่หนีรอดมาได้เล่าว่าตนถูกขายต่อถึงสี่ครั้งในเวลาเพียงเจ็ดวัน
这七天已经被转卖了四次，看到有各个的园区，而且进去园区是很大的一个闸门，里面五花八门，什么都有，有服饰店，有超市，有衣服店，就是什么都有，但是就是不能出去。
คุณพีพีเล่าว่าแก๊งค้ามนุษย์มีวิธีข่มขู่หลายอย่างทำให้กลัว อย่างเช่นใช้กระบองไฟฟ้ากับคนที่ไปแจ้งความเป็นตัวอย่าง เธอจึงต้องใช้โซเชียลมีเดียขอความช่วยเหลือจากภายนอก เธอยังเห็นมีอีกหลายคนที่หนีออกไปไม่ได้ จึงกระโดดลงจากตึก
有些幸存者是真的跳楼逃出来，可是脚是断掉的。
ไม่มีทางเลือกอื่นในที่สุดก็ต้องขอความช่วยเหลือจากผู้ว่าช่วยเธอออกมา จึงได้กลับไต้หวัน ในช่วงโรคระบาดสองปีมานี้นอกจากวัยรุ่นจะถูกหลอกว่าค่าจ้างสูงแล้ว ยังมีเหยื่อวัยอื่นๆก็ถูกหลอกด้วย
疫情中失业、走投无路，呃，而且强调一下，但是其实不是只有弱势族群才会掉进这样的犯罪陷阱。
กองปราบไต้หวันบอกว่างานหลักในตอนนี้ก็คือการตัดช่องทางติดต่อกับต่างประเทศ ส่วนกระทรวงต่างประเทศก็บอกว่าได้ประกาศเตือนผ่านเว็บไซต์และโซเชียลมีเดียรวมทั้งที่สนามบินก็มีการประชาสัมพันธ์ ที่ตำรวจพังประตูเข้าไปจับคนร้ายได้สี่คนและช่วยเหยื่อออกมาได้ นอกจากจะมีการหลอกลวงในต่างประเทศแล้วในไทเปก็ยังถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าทลายแก๊งผิดกฎหมายด้วยใน Facebook โฆษณาด้วยค่าจ้างสูงกักขังเหยื่อบังคับให้มอบบัญชีเงินฝากกลายเป็นบัญชีม้าแถมด้วยถูกคุมตัวโฆษณาทาง Facebook มีลูกไม้เยอะตอนนี้ยังมีแก๊งต้มตุ๋นอีกแถมแอบอ้างชื่อบริษัทชื่อดังอย่าง Shopee และทำคลิปโฆษณาขึ้นเองหลอกว่ามีงานเงินเดือนสูงรับรองครั้งละห้าร้อยขึ้นไปบางรายแอบอ้างชื่อของซุปเปอร์ชื่อดังบอกว่ามีมือถือก็หาเงินได้แล้ววิธีการหลอกลวงแพรวๆแอบอ้างบริษัทชื่อดังรับสมัครงานหลอกทางเว็บไซต์ที่ใช้มากอย่างเช่นเวลาทำงานยืดหยุ่นไม่ต้องออกจากบ้านไม่ต้องมีประสบการณ์และแถมด้วยการแอดไลน์เพื่อคุยกันแล้วค่อยๆตกหลุมพรางของแก๊งต้มตุ๋นช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์แก๊งต้มตุ๋นจึงพุ่งเป้าไปที่วัยรุ่นที่กำลังหารายได้พิเศษตำรวจเตือนว่าสิ่งที่แก๊งต้มตุ๋นต้องการก็คือบัญชีเงินฝากของคุณต้องระวังเพราะนอกจากเงินฝากจะถูกหลอกแล้วยังอาจกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดไปด้วย ในช่วงที่ผ่านมาจีนซ้อมรบขนาดใหญ่ต่อไต้หวันและเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมนางลิสทรัสรัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษได้เชิญทูตจีนประจำอังกฤษเข้าพบเรียกร้องให้ปักกิ่งชี้แจงเกี่ยวกับปฏิบัติการของจีนที่คุกคามต่อเสถียรภาพและสันติภาพในภูมิภาคเนื่องจากนางลิสทรัสเป็นหนึ่งในตัวเก่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอังกฤษจึงถูกจับตามองเป็นพิเศษ
Well, what we do need to make sure is that democracies like Taiwan are defended.
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม กระทรวงต่างประเทศจีนได้ตอบโต้เรียกร้องให้อังกฤษนั้นยึดมั่นในจีนเดียวอย่าได้แทรกแซงเล่นกับไฟเหมือนสหรัฐก่อนหน้านี้ทำเนียบขาวได้เชิญนายฉินกังทูตจีนประจำสหรัฐเข้าพบประณามปฏิบัติการทางทหารของจีน
在各领域都有丰富的
ซึ่งจนถึงปัจจุบันนั้นมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลสี่สิบห้าประเทศและสมาชิกรัฐสภาสี่ร้อยเจ็ดสิบท่านจาก
合作成果，也共同推动台湾巴拉圭科技大学计划，一起培育更。
ห้าสิบเอ็ด ประเทศแสดงจุดยืนสนับสนุนไต้หวันประณามการซ้อมรบของจีนซึ่งกระทรวงต่างประเทศไต้หวันนั้นก็ได้แสดงความขอบคุณและเรียกร้องให้ประเทศต่างๆยืนอยู่ข้างไต้หวัน วันนี้เป็นวันศาสตร์จีนมีการจัดพิธีเซ่นไหว้ตามท้องที่ต่างๆส่วนพิธีเซ่นไหว้ที่จีหลงที่หยุดไปนานสองปีนั้นได้จัดพิธีแห่โคมรอบเมืองจีหลงเมื่อคืนวานนี้เริ่มมีครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า นอกจากจะมีการแห่รถบุปชาติแล้วจะมีการปล่อยโคมลอยกลางทะเลด้วยประเพณีชิงเปรตที่ผิงตงนั้นมีประวัตินานนับร้อยปีเช่นเดียวกันมีขึ้นในค่ำวันนี้ปีที่แล้วงดจัดเพราะโควิดส่วนปีนี้นั้นมีทีมที่เข้าร่วมเหลือเพียง สิบแปด ทีมจากเดิมที่มี สามสิบสอง ทีมแม้จะมีขนาดเล็กลงแต่ความยิ่งใหญ่ก็ไม่แพ้ในอดีตเจ้าภาพจัดสถานที่ฝึกซ้อมให้กับทีมที่เข้าร่วมด้วย ส่วนที่หูเหวยหยุนหลินเจ้าหน้าที่กำลังวุ่นอยู่กับการเตรียมเครื่องเซ่นไหว้หูเหวยนั้นต้องปิดถนนทำพิธีเซ่นไหว้หลังหยุดไปสองปีเพราะโควิดชาวบ้านจำนวนมากและร้านค้าต่างๆก็ใจจดใจจ่อปีนี้แบ่งเป็นเจ็ดโซนที่มีลักษณะพิเศษต่างกันมีโต๊ะเซ่นไหว้กว่า สองพัน โต๊ะอย่างโต๊ะแกะสลักผลไม้และแกะสลักน้ำแข็ง